เรียนเชิญด้วยนะคะ
ได้วันแล้ว
28 พฤษภาคมปีหน้าค่ะ ความรู้สึกมันไม่เหมือนในละครที่ถูกขอแต่งงานเนาะมันเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม วินาทีนั้นมันยังไงบ้างคะพี่
ก็ตื่นเต้นนะคะก็คือไม่รู้ทำไมร้องไห้ตลอดเลยอ่ะ
มันปลื้มปิ่มอยู่ข้างในเหรอพี่หรือยังไง
โอ้ไม่รู้ร้องไห้ตลอดเลยไม่รู้องค์ในดีใจว่าแบบว่าจะอะไรร้องไห้ตลอดแล้วรู้สึกว่า ก็มันไม่เหมือนกับเวลาเราถูกขอแต่งงานในละครเนอะอันนั้นว่าแบบบางเรื่องเราแบบอินมากอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนแบบเขินด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกดีใจที่คนที่เรารักเพื่อนที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายอะไรเงี้ยมาอ๋อไม่ค่ะเคยคุยกันแล้วว่าแบบเดี๋ยวจะแบบว่าแต่งงานเนาะอะไร
ค่ะ
ก็คือมีวาง
อย่างเงี้ยเขาเคยคุยแล้วว่าเขาแบบอยากใช้ชีวิตด้วยกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะแบบขอแต่งเมื่อไหร่เราก็เลยแบบเซอร์ไพรส์มากเพราะเราไม่คิดว่าเป็นปีนี้
มันจะปุ๊บปั๊บขนาดนี้
คิดว่าเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคบกันมา2 ปีก็ เป็นเขาเรียกวันเกิด
อืม
ก็เหมือนวันเกิดทุกปีที่ชวนเพื่อนๆเขามาก็แบบก็บอกแต่งตัวมีธีมสีขาวฟ้าอะไรอย่างเงี้ยปกติถ้ารู้นะจะแต่งตัวให้สวยแน่นกว่านี้อีก
อืม อย่างวันนั้นคือ
ก็คือเดินเข้าไปแล้วก็เจอเพื่อนๆเขาแล้วรู้สึกว่าเขาบอกว่าเป็นธีมสีฟ้าแล้วพอเข้าไปเราก็แบบทำไมทุกคนใส่สีขาวหมดแล้วฉันใส่สีฟ้า
เออ
แล้วก็เริ่มแบบ แป๊บหนึ่งเขาก็คุกเข่าลงแบบขอได้ไหมแบบขอแต่งงาน
อ่า
ใครเป็นคนติดเวลให้
เพื่อนเพื่อน
เออ
มาติด
เรามีรางสังหรณ์บ้างไหมอะคะ
ไม่ได้มีลางสังหรณ์เลยค่ะใช่เพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบจะมา
เออ
อืม
ขอคือในหัวคิดว่าน่าจะปีหน้าแล้วก็ยังไม่ได้เคยวาดฝันว่าแบบว่าจะมีการขอแต่งงานหรืออะไรอย่างงี้
ก็คือไม่ตังหงิดใจเลยพอเข้าไปปุ๊บ
ไม่ตังหงิดใจเลยอ่ะ
เออ
คือจะไม่ได้เอะใจเลยค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นเขาเริ่มยังไงต่อครับ
โหเอาเนี่ย
ลงรายละเอียดค่ะลงรายละเอียด
อ๋อ ก็เหมือนแบบว่าขอของขวัญได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งงานกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่จันรู้สึกยังไงบ้างที่หลายคนพูดว่าอุ๊ยเนี่ยมาเงียบๆแต่ปังเลยนะ
นั่นแหละ คือต้องบอกก่อนว่าที่ผ่านมาอย่างที่จันบอกว่าจันก็บอกว่าจันมีความรักแต่ว่าจันอยากจะแบบด้วยความที่เขาเป็นคนนอกวงการเราก็อยากจะค่อยๆเรียนรู้กันไปต่างคนก็จะได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่เราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมา ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงบทละครของเราการทำงานของเรามันจะ บางทีมันจะต้องมี love scene มีถึงเนื้อถึงตัวด้วยความเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาแล้วก็ประกอบกับเดี๋ยวนี้ใครๆก็เล่นโซเชียลใช่ไหมมันก็จะมีคนสามารถเข้ามาคอมเมนต์เรายังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอยากให้แบบมันเป็นไปแบบธรรมชาติแล้วเราก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราได้ลองคุยกับผู้ชายคนนี้เวลามีปัญหาอะไรเราคุยแล้วสบายใจที่สำคัญคือเขารับงานเราได้คือรับได้จริงๆไม่ได้แบบมาโอเคแล้วมามีปัญหาที่หลังว่าอันนี้ทำไมต้องเล่นมันต้องขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขารู้ว่าปกติแล้วชีวิตเราเป็นคนไม่ได้หวือหวาอยู่แล้วแล้วการทำงานเวลาเรารับมันก็แบบมีขอบเขตในการเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ด้วยความที่เราก็ไม่เคยมีแฟนเป็นคนนอกวงการด้วย ซึ่งเขาต้องทำงานเป็นเวลาทำงานแบบเวลาออฟฟิศอาวอะไรเงี้ย เราก็สามารถแบบค่อยๆจริงๆก็ช่วงแรกๆก็มีปัญหาเหมือนกันนะเราก็พยายามแบบปรับตัวเข้าหากันวันหยุดไม่ตรงกันเวลาไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปใช่ก็
หลายคนบอกว่า
จะไม่ได้ปิดนะไปห้างไปอะไรปกติงาน The Face ที่แบบรอบ Final Walk เขาก็ไปนะ
แต่คนไม่ได้มอง
ปกติ ใช่เพียงแต่ว่า เราก็แบบไม่ได้ปิดอ่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราแค่อยากจะให้แน่ใจก่อนเราก็เลยยังไม่เคยลงรูปในโซเชียลอะไรแค่นั้นเอง
แต่คือคบมาสอง
เขาก็เลยไปเปิดวาร์ปไวมาก
ธุรกิจเขา หมื่นล้านเลย
ไม่รู้ถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยจันก็ไม่เคยรู้ตรงนี้เหมือนกันมารู้พร้อมกับโอ้โหเขามีไปเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหม
ก็ตกใจว่าโหนักสืบโซเชียลไวมากแป๊บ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 รู้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยทำธุรกิจส่วนตัวหลายอย่างค่ะใช่จริงๆก็ไม่ได้มีใครแซวนะทุกคนแบบแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
วงนี้เป็นแหวนที่ใส่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแหวนขอแต่งงานเรียนเชิญด้วยนะคะ
มันดูค่ะ ได้วันแล้ว
28 พฤษภาคมปีหน้า อ๋อด้วยความที่เราเคยบอกเราเคยดูก็เคยพูดกันเล่นๆบอกถ้าเธอจะขอฉันแต่งงานเนี่ยเธอต้องไปซื้อแหวนร้านนี้นะ
อืม อ่ามีไกด์ไว้ก่อนอืม
เพราะว่าฉันทำไว้ มีไกด์ไว้ก่อนเคยพูดไว้แล้วคือแซวกันเหมือนแบบว่าเวลาเล่นมือถือด้วยความที่แฟนจันขายครัวซองด้วย
อืม
มีทำร้านครัวซองกับเพื่อนนะคะชื่อร้านบอง
เออดีมากแม่
ฝากด้วยใช่ก็คือเหมือนแบบว่าจะส่งครัวซองให้พี่ที่ลูกตาที่ขายเพชรเนี่ยแหละก็บอกว่าเนี่ยเธอพี่ก็ขายเพชรนะถ้าจะซื้อขอฉันแต่งงานไปทำเพชรร้านนี้บังเอิญไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบพอพี่เขาจะมีแบบประวัติไว้ว่าลูกค้าไซส์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าพูดเล่นๆในวันนั้นมีของจริงใน่วัน
ใช
ก็เป็นวันจริงวันนี้
นี้เออ
ใช่ใช่ก็ไปเลยเพชรรัตน์ไดมอนด์อ่ะมาปุ๊บพอดีเป๊ะ
แค่
อันนี้แสดง